KOOHOOPodcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
คุณผู้ฟังมีฝันถึงการเดินทางไปรอบโลกบ้างไหมคะ มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งค่ะ ที่เขาบันทึกการเดินทางไปรอบโลกของผู้ชายคนหนึ่ง และไม่ใช่การเดินทางธรรมดาด้วยนะคะ เป็นการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ค่ะ และผู้ชายคนนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย ในอ่านเล่นเป็นเรื่อง อี พี นี้ค่ะ
อ่านเล่นเป็นเรื่อง
ต้อนรับเข้าสู่อ่านเล่นเป็นเรื่องกับพวกเราสามคนค่ะบัวพันควาย
หนูแสนแสบค่ะ
และวันคลองสานค่ะ อยากเป็นสกอย <laughs> เพราะว่า
<laughs> ซ้อนท้ายไปใช่ไหมคะ
ใช่ได้อ่านเรื่องราวของคุณเอลอน โลโกเททิสนะคะ ซึ่งเป็นผู้ชายที่มีความสามารถมากมาย เป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ เป็นโปรดิวเซอร์ เป็นนักเขียน เป็นนักเดินทาง เป็นพิธีกรนะคะ แล้วก็เป็นนักผจญภัยด้วย
อื้อ
ค่ะ
นะคะ เขาขี่มอเตอร์ไซค์คู่ชีพของเขา
ฮือ
มอเตอร์ไซค์สีเหลือง
เนาะทำไมต้องสีเหลือง
พี่เสกโลโซแต่งเพลงมอเตอร์ไซค์สีแดง เอ้ยจักรยาน
อ่า
จักรยานสีแดง
สีแดง
<laughs> นี่ก็เออไปด้วย
มันนาน มันนาน
ค่ะ
แต่ว่าคุณ คุณลีออนเนี่ย
ลีออน
ค่ะ
เขาเป็นมอเตอร์ไซค์สีเหลือง
เออ
เออทำไมต้องสี
โอ้โหเดินทาง
ทำไมเออ
เหลือง
ไปรอบโลก
ทำไมต้องสีเหลือง
นะ เดินทางไปรอบโลก
เออ
น้องมันเป็นความฝันเลยนะ
จริง
เอาจริงๆถ้าถ้าหนูเป็นผู้ชายหนูก็อยากทำแบบนี้บ้างนะ
และที่สำคัญนะมันไม่ใช่การเดินทางรอบโลกธรรมดา
ค่ะ
ค่ะ
แต่มันเป็นการเดินทางรอบโลกที่ จะใช้เงินน้อยที่สุด
อ่า มีเงื่อนไข
หรือ
มี
เออมี
เออ
เงื่อนไข
เงื่อนไข
ไม่ใช้เงินเลยได้ไหมยใช้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
เออ
คือเหมือนกับจะไปพิสูจน์
ซึ่ง เขาคาดหวังไว้
ค่ะ
พิสูจน์ เอ่อ ความมีน้ำใจของมนุษยชาติรอบโลกอะไรเงี้ย
เออ ใช่
เออ
ใช่ใช่
ว่าจะเอาตัวรอดได้ไหม ถ้าเราไม่มีเงิน เงินมัน
อืม
เออ
จะเป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตขนาดนั้นไหม
เอ
เอ
อื
อ
อ
ม
มันมันเหมือนคน
นี่นึกถึงอาจารย์ประมวลเลยนะ อ่านหนังสือเล่มนี้ไป นึกถึงอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์อะ
ที่ที่ท่านเดินจาก
อืมอืม
ใช่
เหนือไปใต้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
คืออาจารย์ประมวลเนี่ย เดินเท้า
ค่ะ
เดินเท้านะคะ
เดิน
อ่าฮะ
เดินทางด้วยเท้าจากเชียงใหม่ไปเกาะสมุย
เท้าอืม
ค่ะ
อืม
หกสิบหกวัน แล้วก็มีเงื่อนไขคล้ายๆกันก็คือจะไม่พกเงิน
อืม
แม้แต่บาทเดียว
อืม อืม
เออ
จะไม่ไปขอความช่วยเหลือจากใครที่เป็นคนรู้จัก เพราะ
ค่ะ
อืม
อาจารย์เนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศเนาะ
อืม
แต่จะไม่ไปขอความช่วยเหลือจากใครที่ไม่รู้เอ่อ
ค่ะ
ที่ ที่เป็นคนรู้จักอ่าจะไม่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใคร
อืม
และ จะรับความช่วยเหลือ เฉพาะความช่วยเหลือที่ผู้ให้เขาหยิบยื่นโดยที่เขาไม่เดือดร้อนเท่านั้นโอ้โห
อื
อืมผู้ให้
มี
ม
เต็มใจให้เนาะเออ
เงื่อนไข มีเงื่อนไขสามข้อ แล้วสุดท้ายอ่ะ
อืม
อาจารย์ก็สามารถจะเดินเท้าจากเชียงใหม่ไปเกาะสมุย ได้อย่างสำเร็จนะคะ
อา
อืม
ท่ามกลางความ เรียกว่า แทบจะเอาชีวิตไม่รอดอะในบางครั้งเนาะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายอาจารย์ก็ค้นพบว่ามนุษย์เราเนี่ยสุดท้ายก็มีความดีงามในจิตใจ
อา
เออ แล้วอาจารย์ก็เขียนออกไปเป็นหนังสือที่ชื่อว่าเดินสู่อิสรภาพ
ใช่
อืม
อิสรภาพของอาจารย์ประมวลก็คืออิสรภาพของความโกรธเกลียดความชิงชังต่างๆ
ค่ะ
อ่านไปก็นึกถึงคุณลีออนน่ะคือเขาก็มีอุดมการณ์คล้ายๆกัน
อา
ใช่
ใช
ค่ะ
่ มันมันเหมือนกับว่าเป็นการเติมเต็มภายในเนาะเหมือนเหมือนเรามีทุกอย่างในชีวิตแล้วแหละแต่เรารู้สึกว่างเปล่าอ่ะมันต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาเติมเต็มอ่ะมันบอกไม่ถูกเนาะ
อืม
ค่ะ
มันมันเหมือนหัวใจถูกกักขังไหมฉันอยากไปเจออิสรภาพที่แท้จริงอยากจะไปตอบโจทย์ชีวิตอะไรบางอย่างที่ที่คุณลีออนบอกอะถ้าเกิดเขาไม่ทำแบบเนี้ยเหมือนชีวิตมันมันยังไม่ได้คำตอบเออมันหาความสุขไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ครบเออ เพราะว่าจริง ๆเขาก็เป็นคนที่เดินทางบ่อยอยู่แล้ว
อืม เออเออ
เพียงแต่ว่าครั้งเนี้ยมันมีเงื่อนไขเพิ่มเติม
ใช
ก็คือเรื่องของการไปแบบไม่มีเงิน
่ อืม
คือไปนี่แหละ น้ำ น้ำมงน้ำมันก็ไปขอเอาข้างหน้า
ค่ะ
เออ
อา
เรื่องของอาหารการกิน เอาไปข้างหน้านี่แหละ
ใช
ซึ่ง่ถ้ามันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จริง ๆ
ค่ะ
อืม
ในทุก ๆ ประเทศที่เขาผ่านไปเนี่ย
อา
เขาก็จะรอดไปได้
นะ แล้วเขาก็เดินทางไปหลายประเทศ
เออ
โอ้เยอะเยอะ
มากมาย
ค่ะ
เยอะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้นะคะ The Kindness Diary
อืม
อืม
ปาฏิหาริย์แห่งมิตรภาพ
อ
นี่แหืละเขาเรียกว่าคนเราอ่ะก่อนจะทำอะไรเราจะรู้สึก
ม
ค่ะ
แบบอยากอยากอยากมากต่อให้คนที่แบบคนที่เรารักจะจะห้ามเท่าไหรจะแบ่
ใช
บอะไรเท่าไหรอ่ะคือคนมันอยากไปมันก็ไปจริงๆนะ
ค่ะ
คือเสียงทัดทานน่ะมันไม่สำคัญเลย
นั่นแหละ เออ
คือเมื่อหัวใจแบบพร้อมแล้วอะ
ใช่
รถตอนนั้นรถก็พร้อมนะสภาพรถก็พร้อมแหละ
เออ
ณ ณตอนนั้นนะ <laughs>
พร้อมที่จะเสียตลอดทาง <laughs> หนูชอบตรงเนี้ย
แล้วจุดเริ่มต้นการเดินทางของเขาก็คือแอล
ค่ะ
เอ
อ
อ่า
สหรัฐอเมริกา
า ใช
ซึ่งมันให่ญ่มากเนาะ
ค่ะ
แล้วเขาเป็นคนอังกฤษใช่ไหม
อืม
นั่นแหละคือก่อนที่เขาจะมาอยู่อเมริกาเนี่ยเขาก็เหมือนกับแบบคือเหมือนย้ายจากที่หนึ่งมาที่หนึ่งซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเนาะวัฒนธรรมอะไรต่างๆมันก็คล้ายกัน
อืม ใช่
ค่ะ
จนกระทั่งเขาเนี่ยค่ะมาอยู่อเมริกาแล้วมาเพิ่งซื้อบ้านกับแฟนด้วยนะเออประเด็นมันอยู่ตรงเนี้ยคบกับแฟนซื้อบ้านกับแฟนเพิ่งมาอยู่ด้วยกันไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำแล้ว
<chuckles> เออ ใช่ๆ
ค่ะ
อยู่ดีๆก็แบบ ฉันอยากจะ
เดินทาง
เติมเต็มความฝันอยาก
<chuckles>
อา
จะเดินทางอยากจะละทิ้งทุกอย่างมันเป็นอารมณ์ความอยากไงเออแล้วท้ายที่สุดนั่นแหละหนูชอบตอนก่อนไปมากนะที่เขาไปคุยกับแฟนเขาอะเออ
ค่ะ
เออ
แล้วแล้วความรู้สึกเรารู้สึกแบบเออเข้าใจอะอารมณ์ผู้หญิงเนาะ
อืม
เขาจะไปอะ
<chuckles>
<laughs> จะเอาอะไรมาล้างอะก็แบบ
เออ
เอออยากไปก็ไปเถอะถูกไหมแต่เอาจริงๆมันก็รู้สึกเนาะ
เออใช่
ค่ะ
เออนั่นแหละอืม
ก็รู้สึกแหละ เพียงแต่ว่าถ้าจะไปขัดขวางมันก็ไม่ใช่อะ
เออมันไม่ใช่ไงมันเป็นความต้องการของเขาเนาะเออ
ก็ต้องให้เขาลองดู อยากไปก็ลองดูเออ
นั่นแหละ
ก็เป็นการเดินทางตั้งแต่แรกแล้วเนาะ
เออ
ค่ะ
อืม
<chuckles> พูดถึงรถ รถเจ้ากรรมนี่ก็ตั้งแต่แรกเลยนะ
เออ ใช่
มีปัญหาตลอดตั้งแต่แรกเลย
คือก็รู้ว่ามันเก่านะแต่ก็ด้วยความที่แบบเออมันเก่ามันก็ต้องไปเนาะ <laughs> แล้วมันก็เสีย
<laughs>
เป็นลำดับต้นๆอันนี้มันคือมันสนุกตั้งแต่เริ่ม่ต้นอ่ะเออ
เออ ใชๆ เออ รถก็เสียไปตลอดทางนั่นแหละ
เออ แต่หนูว่าสิ่งหนึ่งที่เขาไม่ได้พูดถึงคือการวางแผนหนูว่ามันต้องมีการวางแผนที่เยอะมาก
เขาวางแผนอยู่แล้ว
เพราะว่าหนึ่งมันต้องทำวีซ่าข้ามประเทศข้ามน้ำข้ามทะเลต่างๆมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
ใช
แล้ว
่
เออมันต้องทำล่วงหน้าใช่
การมีมอเตอร์ไซค์ไปด้วย
ที่สำคัญเนาะ
อ่ามันก็ยิ่งยิ่งต้องมีเงื่อนไขการเดิน
เออ
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์
ทางมาก
ถูก
คงจะขึ้นเครื่อง
ขึ้นไปอีก
ต้อง
บินไปไม่ได้
ค่ะแต่แต่
ใช่
<chuckles>
ว่าด้วยความที่จุดประสงค์การเขียนบอกเล่าเรื่องราวของเขาอะคือเขาไม่ได้แบบเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวไงแ
ค่ะ
ใช
ใช
ต่เขาอยาก่จะเน้นเรื่องของมิตรภาพ
่ ใช
ใช
ที่มันเกิด่ ขึ้นใน่เส้นทางการเดินทางของเขาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเล่าของเขาอะก็จะเน้นไปที่ผู้คน
อืม อืม
ที่เขาเจอนะคะ
จริง
ใช่
ถึง
ว่าเขาไปเเจอกับสถานการณ์อะไรในพิกัดไหนบนโลกนี้
อ่า
แล้วเขาได้รับการช่วยเหลืออย่างไรนะคะสิ่งที่มันทำให้เขาเห็นก็คือเงินทองอ่ะมันไม่ได้มีมันไม่ใช่เป็นแบบจุดมุ่งหมายเดียวอ่ะของการเดินทางอ่ะ
เนาะ อืมอืมอืมค่ะ
ใช
ใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่มันท้าทายเขามากคือเขาจะมีชีวิตรอดอยู่ได้ยังไงท่ามกลางคนแปลกหน้า
่
อ่าแล้วก็ไม่มี
อืม
ที่ไม่รู้จัก
เงินเงี้ยเออ
แล้วที่สำคัญบางประเทศต่างภาษาด้วย
เออ อ่ะ
ใช
ใช่
คุยกันด้วยภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง
่ นั่นน่ะ
เออ
เออมันคือความสนุกตรงเนี้ยเนาะ
ความสนุก ความสนุก
เนาะ
แล้วก็เป็นความที่ท้าทายเขาด้วยนะ
เออ
เพราะ
ค่ะ
อืม
บางทีเนี่ยเขาต้องกลายไปนอนกับคนเร่ร่อน
ใช
อืม
ค่นไม่มีบ้าน แต่ผู้คนเหล่านั้นมีน้ำใจ
ค่ะ
เออมันชอบตรงเนี้ยเนาะคือ
อืม
คนเราพอไปไปไปเจอสิ่งแวดล้อมคนต่างๆคนที่แปลกแปลกจากเราอะ
อืม
ทั้งในแง่ของการใช้ชีวิตหรือวัฒนธรรมอะเนาะเราจะเห็นว่ามันจะมีเขาเรียกอะไรจะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีคนมีน้ำใจแล้วก็คนไม่มีน้ำใจมันปะปนกันน่ะหนูชอบตรงเนี้ย
อืม อืม
ค่ะ
คือในในช่วงเวลาที่เราหมดหวังมากที่สุดมันก็กลับมีความหวังอีกอะไรอย่างเงี้ยมันอารมณ์แบบอืม
จากแอล เอสหรัฐอเมริกาเขาเดินทางไปไหนต่อ
อืม
โอ้ยจำไม่ได้
อืม
อ้าวคุณโนนี้
<laughs> สารภาพจริงหนูรู้แค่ว่า
จำไม่ได้เหมือนกัน
เออ
เส้นทางอะ
ไปอิตาลี
ค่ะ
เออ ไปทางยุโรปอะ
เออไปไปทางนู้นน่ะยุโรปแล้วก็วกไปทางเอเชียของเราอ่ะ
เออ เออ
ค่ะ
แต่เอเชียนี่หนูจำได้เพราะ
ค่อยกลับมา
ก็คือเส้นทางจากสหรัฐอเมริกาเนาะเขาก็ข้ามไป
ว่า เออ
ใช่
ที่ยุโรปเสร็จแล้วก็เข้าไปที่ตะวันออกกลาง
ใช่ ใช
ใช
พอผ่าน
่
่
ตะวันออกกลางก็คือมาที่โซนเอเชีย
ใช่เพื่อจะก
อ่า
อ่า
ลับ
นะคะก็คือจะเป็นการเส้นทางเดินทางรอบโลกผ่าน
อืม
อ่า
ทวีปต่างๆนะคะในในแนวนอน
ค่ะ แนวนอนเลยใช่ไหม
อ่าจากจากสหรัฐอเมริกาเนาะก็ข้ามมายุโรปแล้วก็คือเรียกว่าเดินทางวนขวา
อืม ใช่
อ๋
อาใช่ๆ
อ่าเดินทางวนขวามานะคะแล้วก็แล้วก็มาถึงที่ภูมิภาคเอเชียแล้วก็
อ
อืม
ใช่
วกกลับไปที่สหรัฐอเมริกา
อเมริกาใช่
เนี่ย
ๆ
หนูชอบตรงภูมิภาคเอเชียเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใกล้เรา
อ่า
มันจะแบบเออเราจะรู้จักแล้วเราจะอ่าน
เรารู้จักที่สุด <chuckles>
อ่า
เรายังมีความสุขนะแต่ทางยุโรปแบบเมืองอะไรวะประเทศอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะจำไม่ค่อยได้แต่ก็รู้สึก
อา <chuckles>
ค่ะ
ว่าเออเออก็สนุกดีแหละอืม
แต่ว่ามันก็ทำให้เราเห็นเลยนะว่าสองซีกโลกเนี้ยบรรยากาศแล้วก็ผู้คนอ่ะมันมีความแตกต่างกัน
เออใช่
มากอ่า
จริงๆเนาะ
ๆ ๆ
นะคะเพราะว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราแบ่งโลกเนาะออกเป็นตะวันออกตะวันตก
อา สอง
ค่ะ
ใช่ไหมอ่าสองซีกนะคะตะวันตกก็จะเป็นอเมริกายุโรปอ่ารัสเซียอะไร
ซีกเนาะ อืม
อ่า
ต่างๆนานาทางตะวันออกเราก็มีเอเชีย
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะมีทางภูมิภาคพวกเราเนี่ยที่เป็นโซนเอเชียเราก็จะมีวัฒนธรรม
อืม ใช่
แล้วก็ เรียกว่าเออเขาเรียกว่าอะไรเหมือนชีวิตอะต้นทุนชีวิตอีกแบบหนึ่ง
เออ
ใช
เออใช่
ใช่ไหมคือ่
ๆ
บางประเทศเนี่ยอาจจะมีความขาดแคลน
อา
อ่า
อ่าไม่มีน้ำสะอาดคุณภาพชีวิตไม่ดีอะไรเงี้ย
อา ใช่
ค่ะ
แต่เขาก็ค้นพบแบบความมหัศจรรย์ของ พลังจากข้างในอ่ะ
เอ
เออของ
เออ
อ
ผู้คนในแถบเอเชียเนาะโอ้อันนี้มันทำให้เราเห็นแบบความแตกต่างอ่ะของ
ใช่ อืม
ค่ะ
ทั้งสองภูมิภาคแบบชัดเจนมากเลยอ่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
และที่สำคัญเลยอะที่หนูเห็นคือทัศนคติของคนเขียนคือรู้
ใช่
อืม
เลยว่าก่อนที่เขาจะไปประเทศเนี้ยเขามองประเทศนั้นยังไงอ่า
อา ใช่ ๆ มุมมองก่อนหน้า
ใช่
ใช่
แล้วพอไปปุ๊บไปเจอแล้วมุมมองหลังจากนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ๆ
ค่ะ
เออ
ใช่ ๆ
นะสนุกสนานมากเลยคือตอนที่อ่านไปอ่ะคือในหนังสืออันเนี้ยเขาแบ่งเป็นบทบทใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
แต่ละบทอ่ะเขาก็จะบรรยายให้เห็นว่าเขาเดินทางไปที่ไหน
อืม
เอ่อเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง
อืม
นะคะเจอผู้คนที่แตกต่างหลากหลายยังไงคือตอนอ่านไปอ่ะโอ้โหแบบ ไอ เดี๋ยวนู้นนี้กับโบลองบอกนะว่าชอบบทไหนแต่ว่าสำหรับพี่วันอ่ะพี่วันชอบบทที่เก้า
อืมเรื่อง
คือบทอะไรคะ
เรื่องอะไรอะคะ?
ใช่ใช่
บทที่เก้าอ่ะคือตอนที่เขาเดินทางไปที่อินเดียกับภูฏาน
โอ้ใช่อยู่แล้วเออ
อ๋อชอบเหมือนกันแล้วก็ชอบที่อินเดียกับภูฏานเหมือนกัน
เหมือนเขาอะเหมือนลีออนอาจจะประทับใจอินเดียมากเพราะยาวมากรู้สึกจะมีสองบทได้มั้ง
เออ ใช่แล้วมัน
อธิบายแบบอืม
มันก็บังเอิญมากเพราะว่าอย่างอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์น่ะ
ค่ะ
คือท่านก็เป็นคนที่ไปเรียนที่อินเดียนึกออกปะแล้วท่านก็เขียนหนังสือเรื่องของอินเดียเอาไว้เยอะ
เออ
อ่าอ่าอ่า
มาก มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยประเทศเนี้ยเป็นประเทศที่แบบ มี มีอะไรน่าค้นหาเยอะอ่ะ
ใช
มันมีความเชื่อมโยง่บางอย่างไหม
เออ
นูนูมองว่ามันเป็นอย่างนี้คือก่อนไปเนี่ย
ค่ะ
คือภาพภาพลักษณ์ของอินเดียมันจะมีบางอย่างให้เราจินตนาการเป็นในแง่ที่แบบ เออเออไม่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 บวกเท่าไหร่
ค่ะ
เออ
แต่พอไปเจอจริงๆมันมีอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้นอ่ะมันมันเออมันมีความเป็น
มันมีความเป็นบวกเยอะกว่าที่เราคิดอะ
คือพอ
บวก
อืม
พูดถึงอินเดียทุกคนจะรู้สึกว่าโหเป็นประเทศที่แบบอยู่ยากอ่ะ
อ่ะเออ
ใช
เออเออใช่
่
มันมีทั้งความแตกต่างกันแบบว่าพิกัดที่รวยก็รวยแบบล้นฟ้าไปเลยนะประเทศเอเชียเนี่ยเป็นประเทศที่แบบมีพลังเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียเนี่ยตอนนี้เป็นอันดับสองรองจากจีนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ภูด้านที่รวยของเขาก็คือรวยสุดๆไปเลยมี
ค่ะ อ่าฮะ ใช่ค่ะ
อืม
พลังทางเศรษฐกิจเยอะมากแต่ไอ้ด้านที่จนอ่ะก็จนแบบ เรียกว่า
น้องแบบ
เฮ้ยอยู่กันได้ยังไงเพราะว่าเป็นประเทศที่มีสลัมอ่ะ
เออ ใช
สลัม่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะ
แล้วก็ดัง
อืม
ก็คืออยู่ที่
มากด้วยอืม
อินเดียนี่แหละมันก็เลย
ค่ะ
ใช่
เป็นประเทศที่แบบแตกต่างกันแบบสองขั้วสุดๆอ่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมีคำพูดประมาณว่าใครไปอินเดียครั้งเดียวไม่เคยพอ
อ
อื
อ๋
ื ม
พี่วันไปมาสามครั้ง
เนาะติดใจอะไรอินเดีย <laughs> อ่าฮะ
ก็ก็รู้สึกว่ารู้จักรู้จักอินเดียแบบน้อยมากเพราะว่าแต่ละครั้งที่ไปอ่ะมันก็จะมีความประทับใจกลับมาไม่เคยเหมือนกันเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้าใครไปอินเดียแล้วไม่เหยียบอึเนี่ย
อา
ถือว่าไปไม่
เหมือนไปไม่ถึง
เหมือนจะไม่ถึง
ถึง
ใช่ไหม
เออเออวัวใช่ไหมคะ
อึคนนี่แหละค่ะ
<laughs> เออเรานี่แหละ <laughs>
เหรอคะ <laughs> โอ้
นี่ไปมา
เออเออเออ
ไปมาสามรอบอะรอด
เออ
รอดไปครั้งเดียวเพราะว่าเป็นการเดินทางแบบไม่ได้อยู่อินเดียเยอะไงแค่เฉียดเฉียดเออแต่ไปมาสามครั้งเนี่ยโดนหมดเลยค่ะ
เออเออ เออเนาะ นี่ไงเราเราไป
และโดนในจุดที่ไม่ควรจะโดน
<laughs> เราคือมันเหมือนกับว่าคือเราไปด้วยความไม่คาดหวังแล้วว่าจะเจอความสะดวกสบายเนาะเออเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเรา
อ่า คืออย่างคืออย่างลีออนเนี่ยเขาก็เขียนเล่าให้ฟังเนาะตอนที่เขาไปอินเดียคืออีกอันนึงที่ชอบของหนังสือเล่มนี้นะคะก็คือในต้นบททุกบทที่เขาจะเขียนพรรณนาว่าเขาไปไหนเนี่ยเขาจะมีโขดคำพูด
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ของคน
อืมอา ใช
นะคะข่องของหลายๆคนซึ่งบทที่เก้าที่เขาไปอินเดียเนี่ยประโยคโปรยของเขาเนี่ยพี่วันก็ชอบนะเขาบอกว่ามนุษย์ชอบที่จะนับปัญหาของตัวเองแต่ไม่เคยนับความสุขของตนหากเขานับความสุขอย่างที่เขาควรนับเขาจะเห็นว่าทุกอย่างนั้นมีความสุขมากพออยู่ในนั้น
ค่ะ อือหือ
นี่คือข้อความที่พูดถึงอินเดียได้ชัดเจนมาก
อ่าอ่า
อืม
คือใครไปอินเดียเนี่ยรู้ว่ามันยากลำบากนะแต่ว่าพอกลับมาเราก็จะรู้สึกแบบเอ้ยมันมีความสุขอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในใจเนาะ
อ่า อ่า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  โห
อืม
จริงๆจริงๆ
พูดซะหนูอยากไปเลยเนี่ย
เฮ้ยต้องถ้าใครที่ชอบเดินทางนะเราแนะนำ
<chuckles>
ค่ะ
ให้ไปอินเดีย
อ
อ่า
เออเพราะว่าทุกครั้งที่ไปมันจะเหมือนแบบมันเหมือนเดินทางด้านในด้วยอ่ะ
ืม
ค่ะ
มันไม่ใช่เดินทางด้านนอกอย่าง
อืม
อ่าอ่าอ่า
เดียว นะคะแล้วก็ เช่นเดียวกันตอนที่เขาไปอินเดียเนี่ย ประโยคเปิดเรื่องของเขานะก็มีคนเตือน
ค่ะ
บอกว่าระวังนะ
อา
ผมอะเคยโดนปล้นในเมือง ปัตนา
อ
อ่า
ืม
เป็นคำเตือนของเพื่อนชาวอังกฤษ
ค่ะ
อืม ๆ
ที่บอกเขาว่าเฮ้ยคุณจะไปอินเดียเหรอเฮ้ยผมเคยโดนปล้นที่เมืองนี้นะ
อ่าอ่า
คุณต้องระวังตัวเอาไว้ให้ดี
ค่ะ
อืม
อ่าเขาก็แบบจดจำประโยคเตือนอันนี้เอาไว้ตลอดเวลาตอนที่
ใช่
อืม
เดินทางไปอินเดียเนาะมันทำให้เราแบบนึกออกป่ะถ้าใครเตือนเราว่าเฮ้ย
<chuckles>
ที่เนี่ยมีอันตรายนะ
อันตรายนะ
เออ
เราก็จะหวาดระแวงอ่ะ
ใช่
เออ
เราจะเดินทางด้วยความหวาดระแวง
ๆ
แล้วก็จะระมัดระวังเต็มที่เออ
จะระมัดระวังเออนะคะแต่ไอพอเราระมัดระวังเนี่ย
เออ
เราก็ไม่ค่อยจะเจอไง
เออ
อา ถูก
เพราะเราป้องกันป้องกันตัวเองไว้หมดแล้ว
เพราะเราจะเพราะเราจะ protect ตัวเองเออเราจะระแวดระวัง
เออ อ่ะ
แต่บางครั้งอ่ะถึงเราระวังแค่ไหนอ่ะก็ไม่รอด
ถ้ามันจะมีอะเออ
ถ้ามันจะเกิดมันก็ต้องเกิดอ่ะเออ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคนที่แบบเป็นนักเดินทางอ่ะบางทีมันก็ต้องมีทั้งการระวังด้วยการปล่อยวางด้วยเนาะ
ค่ะ ใช
คือ่ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเพราะการเดินทางมันทำให้เรารู้ว่าเราควบคุมอะไรไม่ได้ทั้งหมดหรอก
อืม
จริงๆมันเป็นศาสตร์ของความไว้ใจนะ
อืม ๆ
จริง
มีมีคนเคยพูดว่าถ้าเกิดเราเดินทางไปที่ไหนที่แปลกถิ่นเนี่ย เราต้องรู้จักที่จะไว้ใจด้วยไม่ใช่เราจะแบบไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าเลยนะอืม
ใช่
อืม
มันมันเป็นศาสตร์ที่เราอธิบายไม่ได้ว่าเฮ้ยเราต้องรู้จักไว้ใจเขาด้วยเปิดใจให้เขาด้วย
ค่ะ เออ
แล้วเราก็ต้องมีความแบบระมัดระวังเออในทีอะไรแบบเนี้ยเออ
ระมัดระวัง อันนี้ก็เลยเป็นทักษะของการเดินทางเนาะ
ค่ะ เนาะใช่
ที่ที่คนจะจะออกเดินทางต้องมี ซึ่งคุณนุนีเนี่ยมีเยอะมาก
อืม
เพราะคุณนุนีเดินทาง
เดินทาง
เดิน
คนเดียว
คนเดียว
ทางคนเดียว เออ ใช
<laughs> ก็เลยต้องมีทักษะ
่
<laughs> ของการป้องกันตัว
เอาจริงๆการการขึ้นรถไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราต้องมีฝากของไว้กับคนแปลกหน้าแล้วเราต้องมีการคุยกับคนแปลกหน้าเว้ยแล้วคราวนี้เวลาเราจะเข้าห้องน้ำเราไม่สามารถหอบของทั้งหมดเข้าห้องน้ำได้
จริง ค่ะ เออ ถูก ก็วัดใจมากเลยนะ
วัดใจเราต้องวัดใจคนที่อยู่ <laughs> ยิ่งยิ่งรถไฟนี่หนูยิ่งชอบทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองหนูขึ้นมาหมดแล้วไง
เออ ค่ะ
แล้วจะรู้เลยว่าช่วงไปเข้าห้องน้ำอ่ะนี่แหละเป็นช่วงวัดใจกับคนข้างๆผูกมิตรไว้อะ
เพราะฉะนั้น ขอท้าทาย นุนี้อ่ะ นุนี้อ่ะ ต้องไปลองรถไฟอินเดีย
โอ๊ยหนูเห็นในรูปแล้ว <laughs> หนูอยากลองนะแต่คิดว่าบางทีความปลอดภัย
พี่ลองมาแล้ว
<laughs> เราก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งอะจริงว่า
พี่ลองมาแล้ว พี่จะบอกว่ารถไฟอินเดียเนี่ยเป็นที่สุดของที่สุดของการเดินทาง
ไว้ถ้าเกิดไปแบบนั้นอ่ะไม่น่าจะต้องไปคนเดียวนะหนูว่าน่าจะต้องมีพรรคพวกที่เป็นคนของเราด้วยเอาบางทีเนาะเออบางที่อ่ะ
จริง อ่าใช่ใช่ นะคะ แต่ก็แต่ก็นี่แหละค่ะ
เออเสี่ยงไปก็ไม่ดีอ่ะ
คุณลีออนเนี่ยเขาก็เขียนเล่าให้ฟังว่าตอนเขาไปอินเดียเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างระแวงไง เ
ค่ะ
อืม
พราะเขาถูกเพื่อนเตือนมา
เออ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 
ว่าถูกปล้นที่เมืองปัตนานะเออ
ค่ะ
เขาก็ระวังทุกสิ่งอย่าง แล้วก็เจ้ากรรมค่ะ
อ่ะ
มอเตอร์ไซค์ก็พัง
ใช่ เรียกว่าพังทุกเมืองเถอะ
เออแล้วจะไปซ่อมที่ไหนปัญหามันอยู่ตรงเนี้ยเออ
ใช่ไหมเอ้ย จะซ่อมก็แบบ เฮ้ย จะโดนเขาหลอกหรือเปล่าจะโดนเขาปล้นหรือ
เออเออเออ
ใช่
เปล่า
และที่สำคัญน่ะ
เออ
ซ่อมอะ
อ๋อ
มันต้องเสียเงินไง
ใช
เออ
อ่ยู่ ๆ คุณไปให้เขาซ่อม แล้วคุณบอกว่า เออ ฉันไม่มีตังค์เฮ้ย
เออไม่ได้ไม่ได้แต่ก็อินเดียเนาะอะไร
มันได้หรือเปล่า เออ
แต่ก็อินเดีย
ก็เกิดขึ้นได้
ใช่
ไงเออ
จริง
มันก็มีแหละ
ก็ก็กลายเป็นเรื่องประทับใจของเขา
เออเออ
เออ
ที่เกิดขึ้นที่อินเดียนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้เขาสามารถเดินทางต่อไปได้
อืม
อืม
แล้วก็เดินทางไปถึงที่ภูฏาน
ภูฏาน โอ๊ย อันนี้ชอบมาก
อืม
อันนี้ก็ยิ่งเป็นความประทับใจเข้าไปใหญ่
เลยที่ภูฏานนะ ใช่
เป็นประเทศที่อยากไปมาก
ที่อยากไป
อืม
ยิ่งเขาเล่าแบบ
เนาะ
ซึ่งคุณไม่ได้ไปง่ายๆไงประเทศเนี้ย
ใช่เขาจำกัดคนเข้า
เออมัน โอ้
เขาจำกัดคุณคนเข้าแล้วคุณจะต้องแบบ
อะ เออ
วีซ่านู่นนี่นั่นแบบ
มี คุณจะต้องมีคุณสมบัติพร้อม
ยากเนาะ
ใช่เขา
เออเออ
ในการเป็นนักท่องเที่ยวของภูฏานนะคะ
พิจารณา
เออ
statement คุณผ่านหรือเปล่า
กลัวตรงเนี้ยน่าไปนะเพราะว่า
คือปีหนึ่งเขารับนักท่องเที่ยวแค่ห้า
เออเออ
ใช่น้อยม
พันคนน่ะ
เออ
าก
อยากเป็นหนึ่งในห้าพันจริงๆนะเพราะว่า
เออ เออ
จากอ่านหนังสืออะเป็นประเทศที่แบบเขาเรียกอะไรอะขีดความสูงมันพุ่งเนาะคือ
ใช
ค่ะ
เขาวัดเขาเรียกอะไรอะวัดวัดวัดความ
่ เขาเรียกจี ดี พี จากความสุข
จี ดี พี ใช
เออ
อ่า ผ่ลิตภัณฑ์ความสุขมวลรวม
ใช
คืออย่างประ
เออ
่
เทศอื่นนะเป็นผลิตภัณฑ์มวลรวมใช่ไหม ทางด้านเศรษฐกิจ
อ่าฮะการส่ง
เศรษฐกิจอืม
อะไรก็ว่าไปผลิตผลอะไรเงี้ย แต่ว่าของภูฏานเนี่ยเป็นความสุขมวล
ค่ะ
ใช
รวม
อืม
อ่า แล้วก็ตอนที่คุณลีออนเขาเดินทางไปเนี่ย
่
เขาก็ไปเจอผู้บริหารของประเทศนี้
อ
อ่
ไปเจอรัฐม
า
า
นตรี
อืม
ขนาดนั้นเลย
ซึ่งเขาก็อึ้งไป ฮะ
ขนาดนี้เลย
รัฐมนตรีเหรอ
<laughs> ต้องไปเจอรัฐมนตรี
เฮ้ย
เออ
เลยเหรอ?
นี่รัฐมนตรีจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ
พร้อมกับมอเตอร์ไซค์
คือเขาเห็นความความเรียบง่ายเนาะของของการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
เหลือง อ่า ค่ะ
เออ
นะคะแล้วก็ คือที่เนี่ยเขาทำให้เขาเรียนรู้ว่าความสุขก็คือความเรียบง่ายนั่นแหละ
ใช่
ค่ะ
นะคะ
ชอบตรงที่เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะไปเคาะประตูบ้านไหนเนี่ยคุณสามารถคือแบบเข้าไปในบ้านนั้นได้เลยคือแบบเป็นเขาต้อนรับคุณอย่างดีทุกบ้านอะไม่ว่าจะไปเคาะ
ค่ะ เออ
ค่ะ
บ้านไหนก็ตามอะ
<chuckles>
ใช่นะคะ คือตัวรัฐมนตรีคนนี้ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เอ่อ เขาก็พูดกับลีออนนะบอกว่าคุณจะไปบ้านไหนก็ได้
อืม
ได้ทุกหลังเลยนะ เพราะพวกเขาจะต้อนรับคุณเสมอ
ใช
อืมนี่ไง
่
อืม
มันน่าไปอ่ะเออ
นี่ไงอยากจะไปเคาะประตูบ้านเขา
เนาะเออ
นะคะ เออ
วันนี้ไปนอนบ้านคนนี้อีกวันไปนอนบ้านคนนู้นอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ต้องมีบ้านของตัวเองก็ได้อันอันนี้หนูคิดเล่นๆเนาะไม่น่าจะ
เออ เออได้หมดเลยได้หมดเลย
ใช่
ทำได้
คือพออ่านอ่านอ่านตอนนี้ค่ะ ตอนที่เขาไปถึงภูฏานเนาะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าเออเข้าใจคนที่หลงรักประเทศนี้ แล้วก็ไปแล้วอยากไปอีก
เนาะ
ใช
นะคะก็ทำให้เราเห็นถึงความสุขของความเรียบง่ายเนาะ
อืม่
คือบ้านเรือนทุกหลังอะเขาไม่ได้ก่อสร้างด้วยสิ่งปลูกสร้างที่หรูหราอะไรเลย
ค่ะ
อืม
แม้กระทั่งที่พักของตัวรัฐมนตรีเอง
อืม
ก็เป็นเหมือนแบบที่พักธรรมดา
ค่ะ อ่า
เออห้องทำงานก็ห้องธรรมดา ไม่ได้มีอะไรวิจิตรการตาเนาะไม่เหมือนบางประเทศที่แบบต้องก่อสร้างอะไรที่แบบหรูหราเอาไว้ก่อนแต่เสียบบัตรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออประเทศ
อืม
ที่เสียบบัตรไม่มี
ไหนเนาะ
ประเทศไทยอ่ะ
<laughs> ก่อสร้างไว้แบบว่ามูลค่ามหาศาลแต่ที่เสียบบัตรไม่พอ
เออต้อง
สอสออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออต้องสักประเทศนี่แหละ
เออ
เออแถวแถว
เนาะเป็นแบบนี้
เออ
ประเทศไหนสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ที่ภูฏานเนี่ยเขาคือเขาไม่ได้เน้นสิ่งปลูกสร้างไง
ใกล้ๆเนาะ ใช
ค่ะ
อ่านะคะ
่เขาเน้นความสุข
อืม
เขาเน้น
ใช
ของผู้คนใน
ความสุขจากควา
่
ประเทศ
มเรียบง่ายของเขา
ใช่ใช่เออเนี่
อืม
ค่ะ
ยก็ชอบอันเนี้ยบทเนี้ยก็ชอบ
บางทีมีตังค์อย่างเดียวก็ไม่ได้ <laughs> จริงนะเออเออเออ
<laughs> ชอบตรงนี้ <laughs> แต่จริงๆเราไม่มีตังค์
ค่ะ
ค่ะ
นั้นก็เคยดับฝันไปก่อนละกันอ่ะต่อมาต่อมาเขามันประเทศในเอเชียต่อเนาะ
ค่ะ อืมเนี่ยชอบชอบความเอเชียตรงเนี้ยเออเพราะว่าไปอินเดียมาแล้วใช่ไหม
เออ อืม
ค่ะ
แน่นอนมันต้องมาที่นี่
มา
หนูชอบตรงที่ประเทศไทยเราอ่ะมักจะเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยว
อืม ของการเดินทาง
มันต้องมีเส้น
การเดินทางของ
อ่ะค่ะ
ทางเราอยู่ด้วยอืม
ผู้คนเนาะ คือโลกนี้มันมีเป็นร้อยประเทศเลยนะประเทศเราก็เป็นประเทศเล็กมากๆแต่เรามีชื่อเสียงในการแบบนักท่องเที่ยวเออที่นัก
เป็นแลนด์มาร์กอ่ะต้องเป็นแลนด์มาร์กค่ะ
อาจจะด้วยความที่มีภาพสวยๆออกไปให้คุณลีออนเขาแบบจินตนาการเนาะ
ใช่
อืม
ว่าเฮ้ยประเทศไทยเราเนี่ยมันต้องแบบสวยงามนู่นนี่นั่นแต่ทุกที่แหละ
มันเป็นหนึ่งในประเทศที่เขาอยากมา
ใช่คือธรรมชาติมันก็สวยแหละแต่ทุกที่มันก็มีมุมไง
อืม <laughs>
<laughs> เพราะฉะนั้นเราอ่านเราเข้าใจเขาเลยอะว่าเขากำลังเจออะไรอยู่
ค่ะ
อืม
เออ
แล้วเราก็รู้ได้ว่าไอ้ประเทศที่เอ่อเมืองที่เขาไปอ่ะเออ
เออมันเป็นยังไง
มันเป็นยังไงทำไม
เพราะตอนเราไปเราก็เจอขนาดเราเป็นคนไทยแท้ๆอะไรอย่างเงี้ยเออไม่
ทำไมเขาถึงเจอแบบนั้นอะไรเงี้ยเนาะเออ
ไม่ไม่ผิดหวังอะ
เออ
ค่ะ
ได้เจอแน่ไปสามสี่ครั้งก็ก็ต้องมีอะไรสักอย่างเออเพราะฉะนั้น
คุณพูดไปเถอะพูดสักขนาดนี้แล้วคุณพูดพิกัดไปเถอะท่านผู้ฟังก็คงจะอยากรู้แล้วล่ะ
คือ คือคุณคุณลีออนเขาจะบ่นในเรื่องของโรงแรมใช่ไหมเออ
อ่า ค่ะ
อืม
นั่นแหละความร้อนความน้ำไม่ไหลความอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีทุกโรงแรมนะมันจะต้องเจออะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบยิ่งโรงแรมถูกๆอะไรอย่างเงี้ยสถานที่พักที่ราคาไม่แพงเนาะเออนั่นแหละยังไงเราก็เจออ่ะอืม
อืม อืม
ถ้าตัดธรรมชาติไปเนี่ยโหผู้คนแต่แต่ผู้คนที่นั่นน่ะน่ารักก็มีมีเยอะเลยแหละ
ค่ะ
แต่คนที่ไม่น่ารักอะมีน้อย
อืมแต่เขาก็ดันไปเจอ <laughs> คนไม่น่ารักไง
แต่เผอิญเราไปเจอเออไปเจอคนที่มี น้อยนั่นแหละอืมนั่นแหละก็
อื ม
ก็ดีอ่ะมันมันเป็นเสน่ห์ของการท่องเที่ยวนึกว่าไม่ใช่ท่องเที่ยวด้วยนะเป็นการเดินทางเพราะการเดินทางมันจะต้องแบบไปเจอผู้คนไงนึกว่ามันต่างจากท่องเที่ยวใช่
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วก็เจออะไรที่ควบคุมไม่ได้คาดคิดไม่ถึง
จริง
อืม
เออ
นั่นแหละคนไทยเนี่ยน้ำใจอ่ะที่หนึ่งอยู่ละ
ค่ะ
เออแต่มันก็ต้องมีบางคนอ่ะนั่นแหละที่เป็นอีกด้านหนึ่งของสังคม <laughs> ใช่
เออ ก็เป็นเอกลักษณ์ ของบ้านเราอย่างหนึ่ง
จริง
คือเป็นที่ตื่นเต้นของนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เนาะเออ
<laughs> ไม่รู้ว่าจะเจอจะเจออะไรคือบางทีเราก็แบบเวลาเราไปบ้านอื่นเมืองอื่นอ่ะเราก็จะแบบมีมีภาพจำใช่ป่ะ
คือถ้าจะมีน้ำใจก็แบบ พุ่งอ่ะเออ อ่า เออเออเออ
อืม
เกี่ยวกับพลเมืองของประเทศนั้นๆ
ใช
อืม
เออ่บ้านนี้เขาเป็นแบบนี้บ้านนั้นเขาเป็นแบบนี้
อืม
นักท่องเที่ยวต่างชาติอ่ะเขาจะจดจำคนไทย
ค่ะ จริง
ในแบบที่เขาอยากจำเหมือนกัน
เออ
เออ
เจอแบบไหนก็จำแบบนั้น
ใช่
แต่ละคนที่ไปแต่ละประเทศเอาจริงๆเวลา
ถ้าเขามาเจอเราสามคน
เขาก็จะรู้สึกอุ้ยไทยแลนด์น่าอยู่มาก
Flag of Smile
เอ อยิ้มอ่ะ
อะไรแบบนี้
ค่ะค่ะ
เออ
นะคะ ก็มีเรื่องราวมากมายเนาะที่ที่เขาแบบเขียนเล่าในหนังสือเล่มนี้โบล่ะคะโบชอบตอนไหนเป็น
ใช่ใช่
อีกเรื่องหนึ่งโบชอบที่กัมพูชาใช่ไหมคะ
พิเศษ
อ่
อ่าอ่า
ที่ไปเจอกับผู้ที่ติดเชื้อ
า
เอช ไอ วี ใช่กัมพูชา
อ่า
อืมอืมอืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อืมใช่
แล้วก็แบบเป็นเป็นคนที่คือประทับใจอ่ะพอลีออนเขาพูดถึงว่าเออมันเขาไม่ใช่แค่ให้นะคือลี
ค่ะ อืม
อืม
ออนไม่ใช่แค่คิดคิดจะให้คนนี้อย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เขาได้กลับมาจากคนคนนี้คือได้มากกว่าที่เขาคิดจะให้ด้วยซ้ำไปอ่ะเออชอบตรงนั้นแหละถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ป่วย
ใช่ใช่
ค่ะ
แต่เขาก็แบบดูเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
อ่า
เออเขาช่วยเหลืออะไรเงี้ยเออเออมันก็แบบเป็นอีกมุมนึงที่ชอบอ่ะ
นี่นี่แหละเนาะที่ลีออนเขาอยากได้อยากเจอเขาก็เจอนะ
อืม อืม
สิ่งที่เขาต้องการอะคือความเอื้อเฟื้อของมวลมนุษยชาตินั่นแหละคือมันมีอยู่ทุกมุมโลกอะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเราเจอเราก็คือเจอเลยอะอืม
อืม
แล้วส่วนใหญ่เขาก็
นะคะ
อืม
จะมักจะไปเจอกับคนที่มีน้อยด้วยนะ
เออ
มีน้อยแต่อยากให้เออซึ่ง่ส่วนใหญ่จะไปเจอแบบนั้น
ใช อืม
ไม่มีแบบโอ้โหร่ำรวยแล้วแบบว่ามาให้ลีออนอะไรเงี้ยไม่ไม่เจอเนาะเขาก็จะไปเจอแต่คนที่แบบอ่ะพอมีมีไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าให้ได้อย่างนี้
อืมอืม ลุยน้ำใจอะเนาะเออนั่นแหละ
เออ
ค่ะ
นั่นแหละก็เลยชอบชอบแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
นะคะแล้วก็แน่นอนเนาะทุกๆการเดินทางอ่ะ สุดท้ายแล้ว เราก็จะต้องกลับบ้าน
ใช
อาใช
เช่นเดีย่วกับ่ลีออนเหมือนกันเนาะคือในบทส่งส่งท้ายของเขาเนี่ย
อืมๆ
เขาก็ได้บอกเล่าถึงวันที่เขากลับบ้าน
อืม
อืม
เออ แล้วก็มีบุคคลมากมายเนาะที่เขาเองเขาจะต้องขอบคุณ
อื
อา
เอ อ
ม
นะคะ แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็คือภรรยาของเขาเอง
ใช
ใช
ที่รอค่อยเขากลับบ้าน
่
เออ
<chuckles>
เออ อันนี้มันก็เป็นซีนซึ้งๆเนาะ
นั่นแหละ
แล้วก็
ถ้าไม่อนุญาตนี่เขาไม่มีความสุขอะเนาะ
ใช่ใช่คือถ้าไม่อนุญาตอ่ะ
อืม อา
ก็ไม่มีหนังสือเล่มนี้เลยนะ
ใช่
<chuckles> อา
เออ
แล้วมัน มัน มันทำให้เราเห็นว่า ไอ้การที่เราจะออกเดินทางไปไหนก็แล้วแต่เนี่ย เอ่อ หัวใจของคนรอคอยอ่ะ
ค่ะ
ก็สำคัญเหมือนกัน
อา
สำคัญใช
ใช่ไหม คือเขาต้องไว้ใจเรามากเลยนะ
่
ที่ให้เราเดินทางไปโดยไม่มีเขาไปด้วยอ่ะ
ค่ะ อืม
อืม
ใช่ไหมคะ เราก็อดทนกับการรอคอยให้เรากลับบ้าน
และและที่
อืม
ที่อดทนมากๆก็คือเราไม่รู้ว่าเขาเดินทางไปแล้วเขาจะได้กลับไหม
อ่ะ
ใช
ใช่
มันเป็นความรู้สึกแบ่บอืม
นะ
เราก็ต้องห่วงเขาไปตลอดทางนั่นแหละ
นั่นแหละ ใช่
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขของการเดินทางมันเป็นเรื่องของคนไป
อืม อืม
ค่ะ
แต่ความอดทนและการรอคอยมันเป็นเรื่องที่เป็นความเสียสละของคนที่อยู่ข้างหลังเนาะ
ใช
ใช่
เออก็อันเนี้ยก็คือเมื่อเขาได้กลับบ้านเนาะ
่
เขาก็ได้พูดถึง คือเรียกว่าขอบคุณน่ะภรรยาของเขาที่รอคอยเขาอยู่ที่บ้านนะคะ
อืมอืม ค่ะ
แล้วก็ยิ่งทำให้เหมือนแบบความรักของเขาเนี่ยมันแบบมันสวยงามมากขึ้น
ใช
นะคะก็
่
เอ่อ ชอบคำพูดของ ภรรยาเขาเนาะ
อืม
ที่แบบลีออนเขามาเขียนเล่าตรงท้ายเรื่องอะ
อืมๆๆ
ที่เขาพูดกับสามีว่าออกไปเปลี่ยนโลกเลยลีออน <laughs> คือมันเป็นแบบคำพูดง่ายๆเนาะ
<chuckles> เออๆๆๆอืมๆๆ
แต่มันทำให้เห็นเลยว่าเฮ้ยภรรยาของเขาอะให้ความสำคัญกับความสุขของสามีมากขนาดไหนอะ
เออ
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 แต่ก่อนไปเธอเงียบนะ
โอ้
<laughs>
ก่อนไปก็
ก็นิดหนึ่งอะ นิดหนึ่งอะ
<laughs> เออ
มันก็ต้องแบบ
นะ
ก่อนไปเธอเงียบนะ
นิ่ง ๆนิดหนึ่งอะ
ก่อนก่อนไปอ่ะก็มีอึ้งๆเล็กน้อยแต่ว่าคือสุดท้ายอ่ะลีออนเขาก็แบบเหมือนมีคำตอบในใจเนาะ
เออ
เออ
เออๆๆ
ที่เขาอยากจะบอกกับภรรยาว่าเขาไม่ได้ออกไปเปลี่ยนโลกหรอก แต่ว่าเขาแค่อยากจะเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นนะคะด้วยการสานต่อความฝันของตัวเองนะคะแล้วก็เหมือนแบบบอกต่อส่งต่อเรื่องราวของผู้คนที่เขาไปเจอตลอดเส้นทางการเดินทางของเขานะคะให้เห็นว่ามนุษย์เราเนี่ยคือ
อืม ค่ะ
สิ่งที่มันงดงามที่สุดคือมิตรภาพ
ใช
อื
ที่มันเกิด่ขึ้น
มใช่
ค่ะ
อืม
นั่นแหละคือลีออนไม่ได้แค่แบบสานต่อความฝันของตัวเอง
อ่า
บางที่ที่เขาไปอ่ะเขาก็ไปเติมเต็มความฝันให้กับคนอื่นด้ว่ยคือมันมีบางที่ที่เขาแบบให้ของขวัญแหละ
ใชๆ อ
ค่ะ
เขาอาจจะไม่ได้พกเงินไปสักบาท
า คือไม่ได้ให้ตอนนั้น อา
ใช่ เหมือนเหมือนที่แรกที่เขาให้ตั๋วเครื่องบินไปใช่ไหมไปพบ่ลูกชายอะไรแบบเนี้ย่มันมันเป็นการเติมเต็มความสุขซึ่งกันและกันเนาะให้ไปรับมารับมาให้ไปอะไรแบบเนี้ยชอบชอบชอบมุมตรงนี้มาก
ใช ใช ใช่ๆ
ใช่
อืม
คือไม่ได้แค่เดินทางไปท่องเที่ยวอย่าง
นะคะ
ใช
เดียว แต่ว่าเขาไป
่ ก็ให้ด้วยอ่าอ่า
ไปให้กับคนอื่นๆ ที่เขาคิดว่าควรจะให้
ค่ะ
ใช
ด้วย เออ
่
เนาะแล้วก็ชอบแบบบรรทัดสุดท้ายมากเลยที่แบบเขาพูดถึง แฟนสาวสุดที่รักของเขาเนาะ
<chuckles> ยังอยู่ยังอยู่ที่ <laughs> ค่ะ
ก็ว่า ขอใช่ใช่คือมันเป็นแบบประโยคทิ้งท้ายอ่ะ
อะฮะ
คือประมาณเขาก็แบบเออขอโทษเนาะที่หลายเดือนเนี่ยปล่อยให้อยู่คนเดียว
อืม ค่ะ
แต่ว่าผมก็ไม่ได้สัญญานะว่าผมจะไม่ทำอีก
เออ
<laughs> เอ๊ะ
<laughs>
เฮ้ยยังไงนะ
เออๆๆ
เอ๊ะยังไง
นะแต่ว่าเออเราก็ชอบแบบมุมที่เขาบอกว่าเขาขอบคุณเหลือเกินที่แบบว่าเอ่อผู้หญิงตรงหน้าเขาเนี่ยเป็นเหมือนประภาคารที่ส่องแสงในทะเลอันแปรปรวนของผม
ค่ะ โอ
โอ๊ยตายแล้ว
๊ยตาย
ผมรักคุณ
เป็นประภาคารเลยเหรอ
แล้ว เออ
เออคือเป็นแล้วแล้วส่องแสงในทะเลที่แปรปรวนด้วยนะ
<laughs>
อือฮ
เพราะเขาบอกแล้ว
อืม
ึ
ว่าเขาก็ไม่ได้รับปากนะว่าจะไม่ไปอีกอ่ะ
คือคนเราอะถ้าเคยไปแล้วก็จะไปอีก <chuckles>
ไม่น่าจะไปแค่ครั้งเดียวแน่ๆเออเนาะ
ใช่ ยังไงพาเธอไปด้วยนะ <laughs> เออ
พ ถ้าปาไปอาจจะไม่ได้กลับด้วยกันนะ อาจจะทะเลาะกันกลางทางนะคะก็เป็นเรื่องราวที่อ่านสนุกมาก
เออ อืม
ใช
สำหรับหนังสือเล่มนี้นะ
ค่ะค่ะ
่
คะ The Kindness Diary ค่ะโดยคุณลีออนนะคะที่เขียนบอกเล่าเรื่องราวการเดินทางของตัวเขาเองนะคะแน่นอนเนาะเขาเป็นคนที่แบบเป็นนักเล่าเรื่องอ่ะ
อื
ค่ะ
เป็นเอ่อผู้ที่ทำงานอยู่ในแวดวงสื่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เ
ม ใช
เออ
ป็นคนที่เล่าเรื่องสนุกมากนะคะสำหรับคุณลีออน
่
โลโกเททิส
ค่ะ
ค่ะก็ติดตามได้ค่ะสำหรับอ่านเล่นเป็นเรื่องนะคะใน
อืม
อี พี หน้าเราจะหยิบเอาหนังสือเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังนะคะก็สามารถจะติดตามได้ในช่องทางของ Spotify Google Podcast Apple Podcast แล้วก็ Joox ด้วยนะคะวันนี้เราสามคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่านเล่นเป็นเรื่อง คู่